สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่อง New iPad หรือ Third Generation นะคะ ที่เห็นอยู่คือจะเป็นกล่อง New iPad นะคะ ก็จะมีตัวเครื่องของ iPad ตะแคงอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวของ iCloud ซึ่งเหมือนกับตัวของกล่อง iPad 2 เลย มีโลโก้ iPad นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวของโลโก้ Apple นะคะ ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเครื่องของ Aussie นะคะ ขนาดก็คือ 16 จิก 4G Wi-Fi นะคะก็จะเป็นตัวกล่องแบบนี้เลย เมื่อเปิดฝากล่องของ New iPad นะคะ ก็จะเห็น รูปร่างหน้าตาเดิมๆเหมือน iPad 2 ก็คือจะมีคู่มือนะคะ 1 เล่มนะคะ มีสาย Data หรือว่าสายชาร์จนะคะ แล้วก็มีหัวชาร์จ ที่ต้องมาประกอบร่างกับตัวของปลั๊กตัวนี้นะคะ เพื่อจะเสียบชาร์จ ภายในคู่มือนะคะ ก็จะมีตัวเสียบ ไมโครซิมนะคะ ตัวดันไมโครซิม แล้วก็จะมี โปสการ์ดนะคะ ตัวนี้ หน้าหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่มือของ iPad เป็น Quick Manual นะคะ แล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ Apple สีขาว 2 อัน ค่ะ นี่เป็นตัวเครื่องของ New iPad Third Generation นะคะ ได้มาสักพักแล้วก็เลยไปซื้อเคสหนังนะคะ แล้วก็ใส่ฟิล์มของ Gelatskin มาเรียบร้อยแล้วนะคะ body ก็จะหนักขึ้นเล็กน้อยนะคะ ความหนาตัวเครื่องมากขึ้นเล็กน้อยจาก iPad 2 ด้านซ้ายมือก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังเป็นเรียบๆนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นตัวของ ปุ่มล็อกหน้าจอนะคะ แล้วก็ปรับปุ่มปรับเสียง จะบอกเลยว่าปุ่มปรับเสียงนี่คือ สัมผัสนิ่มมากมากกว่า iPad 2 เยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จ ด้านท้ายนะคะ และทางด้านหัวเนี่ยคือจะเป็นตัวของ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวของ Small Talk แล้วก็ปุ่ม Power and Off สัมผัสแรกที่เปิดหน้าจอกดปุ่ม Home มานะคะ ก็จะเห็นเป็นจอที่แจ่มมากๆเลยทีเดียวสำหรับ New iPad